สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางบนตัวเดียว ของแอดพันข้าวเหนียวนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลขแปดทุกท่าน ได้เลขแปดนะครับ มาลุ้นกันแปดจะมาไหม สำหรับสูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้นะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางเลขติดบนเลขเด่นสามตัวของแอดชวโรจน์ งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์มีเลขสามนะครับที่ เข้าทุกท่าน ติดสองตำแหน่งเลยนะครับก็คือร้อยกับสิบ หวยออกสามสามหก ห้างวดหลังสุดที่ผมลงให้เข้าทั้งหมดเลยครับ แคปหน้าจอใบนี้ไปพร้อมกับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวา ไล่เรียงดูได้เพิ่มเติมนะครับ สูตรคำนวณงวดใหม่ของอาจารย์ได้หกห้าเก้าทุกท่าน เลขติดบนของแอดชวโรจน์ หกห้าเก้านะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดบ้านนี้มีรักเป็นข้อมูลเด่นบนนะครับวัดใจเลขติดบนสองสูตร สูตรแรกของอาจารย์งวดก่อนมีเลขหกที่เข้างวดใหม่ได้เจ็ดแปดเก้าศูนย์ ต่อมาครับสูตรสองของอาจารย์งวดก่อนมีเลขหกที่เข้านะครับงวดใหม่ได้หกเจ็ดแปดเก้า อาจารย์จับตัวชนมาให้ได้สามตัวทุกท่านด้านล่าง ได้เจ็ดแปดเก้านะครับวัดใจเลขติดบนตัวชน ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นบนล่างเลขเด่นสามตัว งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของอาจารย์เข้าสองตัวนะครับ คำนวณได้ศูนย์หนึ่งสอง หนึ่งสองก็ลงไปล่างทั้งคู่เลยนะครับเพื่อออกสามสามหกสองหนึ่ง งวดใหม่ได้เจ็ดแปดเก้าทุกท่าน สถิติเข้ามาเพียบเลยนะครับ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับเด่นบนล่างแบบสามตัว งวดใหม่ได้เจ็ดแปดเก้าวันที่ก็อยู่ด้านล่างครับหนึ่งทับแปด ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นร้อยบนของอาจารย์งวดที่ผ่านมาปรากฏว่าหลุดนะครับไม่มีเลขสาม งวดใหม่ได้ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดทุกท่าน ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด สูตรคำนวณเด่นหลักร้อย ต่อมาก็เด่นหลักสิบเด่นหลักสิบของอาจารย์งวดก่อนก็หลุดนะครับไม่มีเลขสาม งวดใหม่ได้หนึ่งสองสามห้าหกเจ็ดแปดนะครับหนึ่งสองสามห้าหกเจ็ดแปด ใครตามสูตรไหนของอาจารย์ก็แคปหน้าจอเอานะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นสนบนสามสูตรทุกท่าน งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เข้า ทั้งสามสูตรเลยนะครับ สูตรที่หนึ่งมีเลขสามเข้าหลักสิบ สูตรที่สองมีเลขสามเข้าหลักสิบ สูตรที่สี่ เข้าทั้งสิบเข้าทั้งหน่วยนะครับมีสามกับหก งวดใหม่ก็คือสามใบด้านบนทุกท่าน สูตรหนึ่งของอาจารย์ได้สี่ห้าเจ็ดแปดเก้า สูตรสองของอาจารย์ได้ศูนย์สองสามสี่ห้า สูตรสี่ได้ศูนย์สองสามสี่ห้าเก้านะครับ ตามนี้ทุกท่านอีกหนึ่งสูตรคำนวณของแอดบ้านนี้มีรัก ต่อมาจะเป็นแนวทางครบบนของอาจารย์ท่านนี้นะครับ ผมเจอมาก็นำมาฝากคุณผู้ชม สูตรคำนวณของอาจารย์ได้สองสามสี่หกแปดเก้าศูนย์ สองสามสี่หกแปดเก้าศูนย์สูตรคำนวณเลขดับของอาจารย์ได้หนึ่งห้าเจ็ด ผู้ชมชอบก็แคปหน้าจอไปนะครับไม่ชอบใจก็ผ่าน ต่อมาจะเป็นแนวทางครบบนของอาจารย์ทรัพย์เศรษฐี งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เข้านะครับมาครบมีหกกับสามนะครับ หวยออกสามสามหก งวดใหม่อาจารย์ใจดีให้มาแล้วใบฝั่งทางขวาทุกท่าน สูตรคำนวณงวดใหม่ของอาจารย์อยู่ด้านล่างสุด ได้ศูนย์หนึ่งสามสี่ห้าหกแปดเก้า ศูนย์หนึ่งสามสี่ห้าหกแปดเก้าทุกท่านใครตาม สูตรนี้ของอาจารย์แคปหน้าจอให้ไวนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นหลักสิบของอาจารย์เวียงพิง งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์กลับมาเดินต่อนะครับมีเลขสาม แถมเลขหกมาด้วยนะครับ หลังจากงวดก่อนหน้านั้นหลุดไป งวดใหม่คือใบนี้ทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ได้สองสามสี่หก แปดเก้าศูนย์หนึ่ง สถิติก็ตามที่เห็นนะครับ จัดไปทุกท่านหนึ่งทับแปด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เด่นหลักสิบของอาจารย์ได้สองสามสี่หกแปดเก้าศูนย์หนึ่ง ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นสนบนของแอดดังเม็ดทรายงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับไม่มีสามหก งวดใหม่ได้หนึ่งสองสามสี่ทุกท่าน สถิติห้างวดหลังสุดเข้าสี่หลุดหนึ่ง ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับ หนึ่งทับแปดทับหกเจ็ดคำนวณได้หนึ่งสองสามสี่ ส่วนแนวทางคำนวณเลขดับสนของอาจารย์ได้เลขห้านะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นสนบนเลขเด่นสี่ตัวของแอดวาน สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ศูนย์ สอง สี่ เจ็ดทุกท่านศูนย์ สอง สี่ เจ็ด ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลเด่นล่างของอาจารย์งวดที่ผ่านมาปรากฏว่าหลุดนะครับ สูตรคำนวณไม่มีสองกับหนึ่งทุกท่าน สถิติห้างวดหลังสุดเข้าสี่หลุดหนึ่งงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวา หนึ่งสิงหาหกเจ็ดคำนวณได้สามห้าเจ็ดแปดนะครับ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ทุกท่าน เด่นล่างแบบสี่ตัวงวดใหม่ได้สามห้าเจ็ดแปด ถัดมาจะเป็นแนวทางสิบหน่วยบนเลขเด่นสามตัวของอาจารย์ทองก้อน สูตรคำนวณของอาจารย์ได้หนึ่งสองสามทุกท่านหนึ่งสองสาม มาต่อกันที่แนวทางเด่นสิบบนแล้วก็หน่วยบนนะครับ งวดที่ผ่านมารูปแบบนี้ผมก็ลงให้ทุกท่าน สูตรหลักสิบของอาจารย์ เข้าอยู่นะครับมีเลขสามส่วนหลักหน่วยหลุดนะครับไม่มีเลขหก อาจารย์ให้แนวทางหลักหน่วยบนมาใหม่นะครับ มัดรวมกันแล้วได้ข้อมูลสองตัวบนตรงๆตามที่เห็นเลยทุกท่าน ใครชอบก็แคปหน้าจอไปดึงชุดเด่นเอา มาด้วยกันก็จะเป็นข้อมูลล่างนะครับข้อมูลล่างของอาจารย์งวดก่อนเข้าตรงๆเลยมีสองหนึ่งนะครับตรงนี้ แต้มก็อยู่ด้านล่าง งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ศูนย์ สอง สาม สี่กับห้า เจ็ด แปด เก้ามัดรวมกันก็จะได้แนวทางสองตัวล่างตรงๆ สูตรคำนวณของอาจารย์ทองก้อนเพชรสุพรรณ ต่อมาจะเป็นแนวทางชนหน่วยของแอด sun งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์ยังเดินดีต่อเนื่องนะครับ หลักหน่วยมีหก แล้วก็มีหลักสิบมาด้วยนะครับ งวดใหม่ใบฝั่งทางขวาทุกท่านอาจารย์ใจดีให้มาแล้ว คำนวณได้สามห้าแปดเก้านะครับสามห้าแปดเก้า อาจารย์จุด มาให้ สามตัวนะครับ ก็จะมีสามแปดแล้วก็เก้าทุกท่าน แนวทางแอด sun นะครับข้อมูลชนหน่วย ต่อมาจะเป็นแนวทางหลักหน่วยบนของแอดอาร์ต งวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงให้นะครับ สถิติสามงวดของอาจารย์อยู่ด้านบน งวดใหม่อยู่ด้านล่างหนึ่งสิงหาหกเจ็ด สูตรคำนวณหลักหน่วยบนของอาจารย์ได้หกเจ็ดแปดสี่นะครับหกเจ็ดแปดสี่ ถัดมาก็จะเป็นแนวทางเด่นล่างเลขเด่นตัวเดียว ของอาจารย์คูเมืองเซียนหวยขั้นมหาเทพ งวดที่ผ่านมาไม่ได้ลงให้นะครับอาจารย์คำนวณได้เลขสอง งวดใหม่ได้เลขเจ็ดทุกท่าน มาลุ้นกันเจ็ดจะมาไหม แนวทางเด่นล่างตัวเดียว ต่อมาครับจะเป็นข้อมูลล่าง ของแอดนรพลงวดที่ผ่านมารูปแบบนี้ผมไม่ได้ลงให้นะครับ แนวทางของอาจารย์มัดรวมกันแล้วได้สองหนึ่ง งวดใหม่อยู่ล็อกนี้ทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์ได้หกเจ็ดแปดกับเก้าศูนย์นะครับมัดรวมกันดู มาต่อกันที่แนวทางเลขไม่น่ามาบนของแอดชนะพล งวดที่ผ่านมาอาจารย์คำนวณได้เลขเก้าก็ผ่านนะครับ งวดก่อนนั้นนั้นคำนวณได้เลขแปดก็ผ่านทุกท่านงวดที่ออกห้าศูนย์สาม งวดใหม่ใบฝั่งทางขวาคำนวณได้เลขสองนะครับ ก็จะประมาณนี้ทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมดขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ